ไหวไหมนะ ที่จริงเนซึโกะมันฟาร์มในโหดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเล่นป่าแล้วกันนะเล่นฟาร์มเอา เฮ้ย <coughs> ไม่มีใครลงกลางเลยว่ะ โอซาสึเกะป่าแล้วโอเค ไอ้จอมันบูแม่งมายืน AFK ห่าเอ้ยคนนั่นน่ะชื่อไอ้ตรงกลางนี่ก็คน วัตตาเฮก เอาว่ะเอาว่ะ เย้ ผมพยายามจะ last shot คลิปเอานะ มาดิมาดิ Just wanna put my name see all the shadow and I connect another being in the shadow and I'm coming up for free on my shadow เอาว่ะเอาว่ะคนหล่อก็เตรึงจัวจัว จัว จัว เฮ้ยไอ้นี่มันขยันตุ๋ยแท้ ผมออกดูดเลือดก่อน ออกดูดเลือดได้ก่อนละมึง มาดิมาดิปักปัก ปักปักนี่ เก็บคลิปก่อนเลยครับคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านั้นน้องอย่านั้นน้องใจเย็นๆคนดูเล่นอย่างเงี้ย มันเชิงมันเชิงไอ้นี่มันเชิง เชิงดีเชิงดี มันพยายามกดเรานะครับพยายามดันไว้นะ ผมจะลากคลิปมันลึกๆ เอามาวะมาวะ เอาวะเอาวะนี่สโกอยากเอาวะ เอาดิเอาดิ ของกูก็มีของกูก็มีตายสวย
First blood. An ally has been slain.
เอาดิเอาดิได้แรกนะได้แรกร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยแรกนะ เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหโอ้โหกลัวนั่นน่ะ เอาเฮ้ยเพื่อนไม่ลงไปช่วยโอ้ยไม่ดึงกลางเลยเหรอ มันไม่ดึงกลางเลยนะฝั่งเราเนี่ย ทำไมเป็นงั้นล่ะ Yeah skill ไปเถอะไอ้หนุ่ม นี่เดนี่เดเจ็บมันอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวมั่วมั่ว <laughs> skill มั่ว skill มั่ว <coughs> รอจังหวะดีๆยืนลึกไม่ได้นะเดี๋ยวโดน โอ้ยมันเอาป้อมมันเอาอันนั้นไปแล้วว่ะคนดู เอา creep ไปละ เจอคนนะนี่ รอบนี้ เย้ อุ้ย เอาดิเอาดิ มาดูดเลือดกูมาแล้ว
An ally has been slain.
โอ้ ย ขยันไปแจกแท้ทีม เนซึโกะมันเดินดีนะฝั่งนู้นน่ะ แม่งเดินโคตร
An ally has been slain.
ดี เอาว่ะเอาว่ะ แม่งหลอยหลอยเนียน เย่ Smack Tex I'm looking for Smack Tex I let you know มันจะดันกลางให้แตกจนได้เลยนะ โอ้แม่งวิ่งดีจริงเนซึโกะ
Your turret has been destroyed.
แม่งเอาคลิป บนล่างเลย เอาว่ะเอาว่ะมาละเนซึโกะ
An ally has been slain.
โอ้เรียบร้อย มันอยู่สองแล้วแม่งไม่น่าเข้าไปเสี่ยงเลยนะเฮ้ยเนซึโกะ
Your turret has been destroyed.
วิ่งดีว่ะดูของมันดิมันไปถึงไหนแล้ว
You have been slain. An enemy has been slain.
เนซึโกะฝั่งมัน เฮ้ยของมันไปไกลอยู่นะ
An ally has been slain.
ไม่ใช่ไปไกลหรอกมันไปน้อยมัน <laughs> ไปน้อยกว่าเราอีกนะเนี่ย เย้ ซาสึเกะเราฟาร์มไม่ยุดเลย ผมดูเนซึโกะดิเนซึโกะ THB โอเค แม่งดันโคตรดีอ่ะ สแม็กเต็กซ์อาร์ลกิโนสแม็กเต็ก เอาดิเอาดิ เอาว่าเอาว่าถึงจะจัดถึงจะจัดวิ่งยากอยู่ แต่มันดันไวมากเลยนะนี่ มันเล่นอย่างนี้มันกะไม่ให้เราเกิดนะครับคุณดูนะ โอ้กูจะตายอีกแล้วไอ้สัตว์นี่
An enemy has been slain. Killing spree.
สวย สวยเฮียอะไรนะทีมเราตาย
Double kill.
โอ้โหคิว2ด้วย ฟาร์มยากนะบอกก่อนอย่างเงี้ย มันเล่นดันหน้าป้อมโคตรดีอ่ะ โอ้
You have been slain.
มึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้แม่งโคตรกล้านะ <laughs> เฮ้ย
Your turret has been destroyed.
รอบนี้เจอหนักรอบนี้เจอหนัก
Your turret has been destroyed.
เอาว่ะโอ้เล่นยากแล้วเล่นยากแล้ว
Unstoppable.
คนเยอะอยู่เนี่ยคนหลายหลายตัวเลยเนี่ยคนดู ไปไปไป ใจเย็นครับเพื่อน
Killing spree.
โอ้โหมันเข้ามาเสิร์ฟถึงอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวกูออกของดีๆก่อนนะมึงเจอกู ปาไปก่อนครับตอนนี้ สวย อ้าว
Rampage.
เฮ้ย ไอ้มึงโอ้ โหซาสึเกะมึงโง่จังวะมันลบอยู่ตรงนี้ตั้งนานไอ้เหี้ยโอ้
Double kill.
<laughs> โดนคิวไป0-3แล้วนะ ไม่ยอมเว้ยจะยอมได้ยังไงบ้า ทีมเราก็ได้อยู่มันแค่ต้นเกม
An enemy has been slain.
อย่าตามเพื่อนกูขอใช่ปะตามไปงั้น เดี๋ยวตุยนั่นน่ะ
Your turret has been destroyed.
แต่ป้อมเราโดนไถเยอะมากเลยนะบอกเลยเราอาจจะแพ้ป้อมนะครับต่อให้เราลีดก็จริงเถอะ เอาเลยดิเพื่อน ยูชิดะนี่ เสกมาหน่อยดิเออสวย
Your turret has been destroyed.
เรียบร้อยเรียบร้อย
An enemy has been slain.
ได้อยู่ได้อยู่
Godlike.
โอ้ ปล่อยมันดันยากเลยนี่อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งถล่มป้อมกูมาแล้ว เอาว่ะ
Legendary. Shut down.
โอ้ยทีมทำไมเป็นงั้นวะ
Godlike.
เนซึโกะตายอยู่นั่นน่ะ เปิด Berserk มาละ อ้าวไอ้เฮียแล้วทำไมไม่ตีล่ะโอ้โหควายเอ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
Your turret has been destroyed.
ตาย
An enemy has been slain.
สวยเพื่อน เฮ้ย โอ้
Legendary!
มันโหดขนาดนี้เหรอลูฟี่นี่ของมันไปถึงไหนวะโอ้โหเหี้ย What the fuck ต้องออกเกาะของเกาะกันกายภาพหน่อยนะนี่อย่างเงี้ยคนดู Defense กายภาพอยู่ไหนวะ Physical Attack Damage Physical Defense 250 Magic Defense Physical 110 Max HP 800โหเอานี้เลยแล้วกันนี่ ต้องมีอ่ะคนดูถ้าไม่มีผมไม่มีอะไรกัน damage มันเลยนะนี่
An enemy has been slain.
พยายาม save เพื่อนไว้ให้ได้ก่อน โอ้ยกูโดน stun เฮียอะไรวะ เอาว่ะเอาว่ะ
Legendary!
แรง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  เวทนั่นนี่มันเวทนั่นนี่คนดู โกงนะนี่อุซบนี่ กระสุนปืนดาวตกมันเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ
An ally has been slain. Double kill.
โอ้ ทีมกู
Legendary!
ไอ้ลูฟี่มันเล่นดีจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหตายเลยเฮีย
You have been slain.
ยูชิดะ <laughs> กาอุซบนะครับคนดูนะเอ้ยมันโหดแล้วนี่เนี่ยพอลงแรงสูงเริ่มเจอคนโหดแล้ว เอา1ตาย5ว่ะเราก็แจกอยู่นะ โอ้ยเหี้ยกูแจกเยอะสุดเลยนี่หว่า โอ้นั่นไงเนซุโกะแม่งฟาร์มดีจังอะ เรามันมีทับเลน2ตัว มีซาสึเกะไก่นี่ สวยเพื่อนตายนั่นน่ะไปอย่างนั้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ เราต้องล่ำมายูชิดะให้ได้ก่อนนะคนดู
An ally has been slain.
สับเลยสับเลย berserk ดิ
An ally has been slain.
โอ้โห เราอะสู้มัน ได้แต่อุซบมันเข้ามาช่วยคนดูเลือดเราเด้งอยู่นะเมื่อกี้นี้
You have been slain.
สับเรามีดูดเลือดไง โอ้มึงอินกูซะ <laughs> จบเกมกูซะ <laughs> มาเฟรน เอาให้มันเร็วๆดูน้อง
Your turret has been destroyed.
เฮ้ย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 เละจัดๆอะบอกเลย นี่เสียบสักหน่อยเสียบสักหน่อย โอ้หนักจัดเลยนะนี่อย่างนี้ เอ้ย มาว่ะมาว่ะ
Your turret has been destroyed.
แม่งบวกกันมั่วจัดเลยสัตว์
An ally has been slain.
เอาดิ โอ้โหกูยังชอบ
Killing spree.
เพื่อนช่วยอะไรได้เอาถามก่อน <laughs> เรียบร้อยครับ โคตรเสียใจอะ
To All Star Arena.
มา ว่าคนดูเราจะไปฟาร์มปลากันเลยนะฮะน้องๆเย่ออกของไปฟาร์มป่าแป๊บ
5 seconds till the battle begins. Prepare to strike.
มันต้องออกอะไรบ้างนี่อันนี้รองเท้า นี่นะ
All troops deployed.
เอา physical ก่อนเลย เย่ออกของไม่ฟาร์มนะครับคนดูนะ เล่นเดินเลนก่อนนะอย่างงี้ เกล่างสอง เดินฟาร์มนะแต่ผมจะเดินฟาร์มเรื่อยๆนะครับ very good มาดิ จัวจัว สับเลยดิครับดีนะเราเอา berserk มานะมันทำให้ฟาร์มไวนะครับเวลาเราใช้ berserk เดิน เย่ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอ เอาว่ะยังตรึงยังตรึง สับชัวชัวนี่ นี่ แอสเอ้ยนี่สกูโนตรึงนะคนดู อันนี้ยังสู้ไม่ไหวชัวร์เลย ผมไม่ไหวหรอกหรือเปล่าหรืออาจจะไหวคนดูไหวอยู่ ต้อง skill บ่อยๆเอา เย้ จัวจัว นี่เป็นไงล่ะโค้ชหล่อโค้ชตรึง ออกรองเท้าครับ ออกรองเท้าตีไวก่อนนะผมเน้นฟาร์ม ให้มันแบบไว เย็นฟ้า เออ ไอ้ฮัตชิวแม่งเลย เปิด berserk แป๊บ
First blood.
เฮ้ย first blood แล้วว่าโคตรตึงร่างเราตึงจัดๆคนดู
An enemy has been slain.
เอาว่ะเอาว่ะ ตีหน่อยตีหน่อยสวยสวย คนครั้งสุดท้าย นี่ ถึงจะจัดฟ้ากระแดงอ่ะคนดูเดินชิวแล้วนี่ เอาสักเลนหนึ่งดิ ผมว่าเลนล่างน่าจะสู้ไหวอยู่นะถ้าของมีนะครับ ฟ้ากระแดงมาแต่ผมลองตีก่อนดิโอ้ยไหวเปล่าวะ ไหวอยู่ละมั้งเลือด 7,000 เอง เลือด 7,000 เองไหวอยู่ไหวอยู่คนดู ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ยังตรึงยังตรึงมีเพื่อนมาช่วยอยู่นะครับ โอเค regenerate เลือด มึง ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนใจเย็นหมู เฮ้ยโอ้โหมันเก็บบนไปแล้วนี่มาแม่งซาสึเกะมันแบบ เก็บสัตว์บนไปแล้วนะมันมีตัวฟาร์มเหมือนกันกับเรานี่แหละคุณดู
Killing spree.
เอาว่าเอาว่า ทีมเราได้อยู่นะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย